ได้ต้นกกมาแล้ว ก็สิเอามาคัดแยก ให้มันเป็นรุ่นๆ ก่อนสิทำตัดแต่ง ให้มันคากันเป็นรุ่นๆแบบนี้ตะก่อน คัดแยกออก รุ่นสูงรุ่นต่ำ คนละขนาด ขนาดสูงขนาดต่ำ เรียกคัดสรรออกตามรุ่นๆของเพิ่น ถึงจะเอามาซอย ถึงจะเอาไปตำเสื่อตำสาดได้ ต้องมาแยกให้เป็นรุ่น คากันเท่าๆกัน
แล้วเพิ่นไปเก็บหอมมาเด้ เพิ่นกินข้าว
ไปเก็บอย่างนั้นมาอยู่
เนาะ เพิ่นกินข้าวทานเนาะ เพิ่นลูกยุงแต่งของมาแล้วเพิ่นไปเลยได้แล้วเนี่ย
คัดแยก คัดแยกต้นมันคา คัดแยกไว้ เถาะไว้ ยายก็เมี้ยน